สวัสดีครับทุกคน ในตอนนี้นะครับในเกม Delta Force เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เกมเนี่ยไม่ได้มีปืน meta โดดๆมากระบอกเดียว แต่มีปืนที่สามารถเลือกใช้งานได้หลากหลายตามความถนัดและตามสถานการณ์ครับ ผมจึงอยากจะมาแนะนำปืนเหล่านี้ที่ผมได้เล่นแล้วรู้สึกว่ามันยังคงทำหน้าที่ได้ดีมากๆในซีซั่นปัจจุบัน แน่นอนนะครับว่าถ้าทุกคนคิดเห็นต่างกันยังไง ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนปืนแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับคือปืน เค สี่หนึ่งหก หลังจากที่ปืนนี้ถูกเพิ่มเข้ามาในสาย Assault นะครับเมื่อนานมาแล้วนะ มันก็ได้กลายเป็นปืน main ของใครหลาย ๆ คนไปครับด้วยความที่ เค สี่หนึ่งหก เนี่ยมีความเร็วลั่นที่สูงมากๆครับเรียกได้ว่าลูดปื๊ดลูดปื๊ดเลย ในระยะใกล้ถึงระยะกลางนะครับ win rate การ fight เนี่ยสูงมากๆ โดยที่หลังจากแต่ง mod จนเต็มแล้วนะครับการควบคุมแรงถีบปืนก็ถือว่าดีค่อนไปทางดีมากเลยด้วย ยิ่งถ้าใช้แม็กเล็กแถมแม็กใหญ่ๆด้วยเนี่ยก็จะยิ่งคุมง่ายสุดๆไปเลยครับเพียงแต่อาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้กระสุนให้ดีเท่านั้นแหละครับเพราะสิ่งที่ท้าทายสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับสำหรับผมก็คือการหาจังหวะการ reload ให้ดีนั่นเองครับเพราะอย่างที่บอกครับว่าปืนนี้เนี่ยมันลั่นไวมาก ในทางเดียวกันก็จะทำให้กระสุนเราหมดไวเช่นเดียวกันครับ ต่อมาคือปืน เอ เค สิบสอง ปืนระยะกลางที่ damage ดีมากปืนหนึ่งครับ แรงถีบปืนเองก็ดูดีมากๆครับสำหรับปืนยิงระยะระดับนี้ การใช้ปืนนี้ในการยิงระยะไกลเนี่ยอาจต้องหวังพึ่ง skill play สักนิดหนึ่งครับ แต่ก็พอจะหวังผลได้ ส่วนในระยะใกล้นั้นถ้าได้เปิดก่อนก็พอดูดีครับ แต่ในกรณีที่ถ้าต้องวัดกับปืนลั่นไวๆที่เน้นระยะใกล้เก่งๆไปเลยเนี่ยก็เกิดลำบากพอสมควรครับ เพราะว่าด้วยความที่ปืนนี้เนี่ยไม่ได้ลั่นไวมาก แต่ก็ไม่ได้ช้าเช่นเดียวกันนะ แต่โดยการที่มันไม่ได้ลั่นเร็วเนี่ยก็จะทำให้การลากเป้าขณะยิงอยู่ก็ทำได้ง่ายขึ้นครับ ต่อมาคือปืน ซี ไอ สิบเก้า เป็นปืน meta ตอนเกมเปิดนะครับที่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย เป็นปืนที่ยังคงครองอันดับหนึ่ง pick rate ของผู้เล่น อาจจะมีกระแส drop ๆไปบ้างครับตอนที่โดน nerf ทำให้คนเนี่ยหันไปเล่น เอ็ม โฟร์ กันซะเยอะ แต่ว่าด้วยเวลาผ่านไปครับมันก็ได้พิสูจน์ตัวตนแล้วว่าปืนปืนนี้เนี่ยก็ยังคงทำผลงานได้ดีตลอดมานะแม้ว่าจะโดน nerf ไปแล้ว แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่นักแข่งของเกมนี้เนี่ยเลือกใช้เป็นอันดับต้นๆอีกด้วย จุดเด่นของปืนคือเรื่องของ damage และก็ระยะหวังผลที่สูงกว่า Assault Rifle กระบอกอื่นๆส่วนใหญ่ในเกม แต่ส่วนตัวนะครับผมมองว่าปืนนี้เนี่ยต้องใช้ความสามารถในการคุมปืนสักนิดหนึ่ง แต่มันก็เพียงนิดเดียวเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้น ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาดีมากๆนะครับ กระบอกต่อมาคือ เค สี่สามเจ็ด ครับ ปืนกระบอกนี้นะครับต้องปลดล็อกผ่านตัวภารกิจใน Armory ไม่ได้ปลดล็อกผ่านการเก็บเวลตามปกติ จุดเด่นของปืนเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับตัวของ ซี ไอ สิบเก้า ครับ คือโดดเด่นในเรื่องของ damage และก็ระยะ แต่หลาย ๆ อย่างโดยรวมนะครับก็ยังคงเป็นรอง ซี ไอ สิบเก้า อยู่ดี แต่มันก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก ๆ นะครับรองมาจากการเล่น ซี ไอ สิบเก้า เผื่อไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัดในการควบคุม pattern ของปืน ซี ไอ สิบเก้า นะครับ ต่อมาคือ เอ็ม โฟร์ เอ วัน อีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม เป็นปืนที่สมดุลที่สุดมากในเกมตอนนี้ปืนหนึ่งเลยนะ สามารถจับมาเล่นได้ทุกระยะนะครับ แสดงประสิทธิภาพได้ดีทั้งนั้น ขอแค่ปรับเปลี่ยน mod บาง part เท่านั้นเอง แต่ถ้าจะเอาให้ดีเลยนะครับ ตำแหน่งของมันในตอนนี้เนี่ยก็เหมาะสมจะเป็นปืนระยะไกล หรือไม่ก็ระยะกลางนะครับ ระยะใกล้เนี่ยเล่นได้ดีพอสมควรก็จริงนะครับ แต่เวลาที่ต้องไปเจอกับ เอส เอ็ม จี สี่สิบห้า หรือว่า เอส อาร์ สาม เอ็ม บ่อยๆเนี่ย มันก็อาจจะมีเหนื่อยๆกันบ้างนะครับ และอีกเรื่องก็คือปืนกระบอกนี้เนี่ยยังมี pick rate เป็นรองเพียงแค่ ซี ไอ สิบเก้า อีกด้วย แค่นี้ก็น่าจะการันตีความเป็น meta ของปืนได้แล้วแน่นอนนะครับ ปืนต่อมานะครับ เอส เอ็ม จี สี่ สี่ห้า ปืนกระบอกนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็น King of Submachine Gun เลยทีเดียวนะครับ เพราะความโดดเด่นในการเล่นระยะใกล้ที่สุดยอดมากๆ ergonomic ที่ดีในระดับที่ต่อให้ calibrate ลบความเร็วการยกปืนไปบ้าง แต่ก็ยังรู้สึกได้ว่ายกเร็วอยู่นะครับ มีความแรงที่ใช้ได้ทีเดียวนะครับ อาจจะลั่นช้าไปนิดนึง แต่ก็แลกกับการที่ปืนกระบอกนี้ก็จะคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ระยะหวังผลเองนะครับก็ดีกว่า Submachine Gun อื่นๆเล็กน้อยนะทำให้หน้างานจริงเนี่ยเราสามารถแวบไปเก็บสกอร์จากระยะกลางได้ในบางจังหวะนะครับปืนต่อมาคือ เอส อาร์ สาม เอ็ม ครับ เป็นอีกทางเลือกของการเล่นปืนระยะใกล้นะ ถ้าหากว่าคุณจับ เอส เอ็ม จี สี่ห้า แล้วว่ารู้สึกไม่ค่อยถนัดมือ การเลือก เอส อาร์ สาม เอ็ม มาลองดูก็ถือว่าไม่เลวครับ หลายๆอย่างนะครับ เป็นรอง เอส เอ็ม จี สี่ห้า อยู่ก็จริง แต่ที่ดีกว่าก็คือเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนที่เหนือกว่า และ pattern การถีบของปืนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ปืนต่อมาคือ เอ็ม พี ห้า ครับ จริงๆ ปืนกระบอกนี้เองนะครับ ก็แสดงประสิทธิภาพได้ดีพอสมควรมาโดยตลอดนะ แต่ในตอนนี้ที่ปืนมันรู้สึกโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย อาจเป็นเพราะปืนเก่งๆ ที่เคยอยู่อีกระดับหนึ่งของ tier ปืนเนี่ย โดน nerf ลงมาหมดหรือเปล่า ทำให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยได้มีสิทธิ์มีเสียงเพิ่มมากขึ้นนะครับ ด้วย damage ที่ ยี่สิบหก แล้วก็ลั่นเร็วระดับนี้เนี่ย เรียกได้ว่ากินขาดไปหลายปืนเหมือนกัน โดยลองเปรียบเทียบกับปืนยอดฮิตที่เล่นระยะใกล้ได้ดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เอช จี ห้าห้าสอง หรือแม้แต่ เค สี่หนึ่งหก เนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าปืน เอ็ม พี ห้า เนี่ยมันก็แรงเอาเรื่อง เพียงแต่อาจจะมีอัตราการลั่นที่ไม่ได้เร็วเท่า แต่มันก็จะส่งผลในทางกลับกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือจะทำให้ปืนเนี่ยมันคุมง่ายขึ้นมากๆแทน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนเป็นความคิดเห็นของผมเองนะครับ ไม่แปลกและไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ที่ทุกคนจะไม่เห็นด้วยกลับกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องของ meta เกมในตอนนี้กันมากกว่านะแล้วก็โค้ดปืนที่ผมแต่งไว้ในแต่ละกระบอกเนี่ยผมก็แปะเอาไว้ให้ในคำอธิบายนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยจะลองเอาไปเล่นดูโอเคแต่สำหรับคลิปนี้ผมไปละ